ศึกเหนือหรือศึกใต้บุกตะลุยคว้าชัยไปทั่วทุกแคว้นศึกรบไม่หวั่นใครศึกรักทำไมเจ็บใจสุดแขนชาเสือต้องไว้ลายสตรีทั้งหลายต้องเชื่อใจขุนแผนมาสิเข้ามาใกล้ๆ
ไอ้พวกไอ้อีหายไปไหนกันหมด ออกมาหาข้าเดี๋ยวนี้ เร็วๆสิ
ค่ะนายหญิง
ท่านเศรษฐีหายไปไหน
เออเห็นว่าจะไปหาพระอาจารย์ที่ในป่านั่นแหละเจ้าค่ะ อืมเห็นว่าเตรียมข้าวของผลสุกลูกไม้กำลังจะไปถวายพระอาจารย์ด้วยนะเจ้าค่ะ
ไอ้เศรษฐีนี่ไม่รู้มันจะบ้าบุญไปถึงไหน จะอยู่จะพูดจะคุยหน่อยก็ไม่ได้ นี่ แล้วพวกเองนะมัวแต่ทำอะไรกันอยู่ ทำไมไม่กวาดถูเรือนให้มันเรียบร้อย วันๆคิดจะทำอะไรให้มันคุ้มข้าวแดงแกงร้อนของข้าที่ข้าลาดหัวพวกเองบ้างไหมฮะ ไป ยังไม่ไปอีกบอกให้ไปไป ไป
ทำไมถึงกระผมต้องไปด้วยขอรับ
ข้าก็จะได้หมดห่วงในตัวเจ้าเพราะเจ้าได้ที่พึ่งพาที่ดีแล้ว ส่วนตัวข้าก็จะได้ไปบำเพ็ญเพียรภาวนา โดยไม่มีกังวลอีก เอ็งต้องเข้าใจข้านะเจ้ากรด การที่ข้าออกไปถือศีลบำเพ็ญเพียรภาวนา ก็เพื่อที่จะได้หลุดพ้นจากกิเลสทั้งปวง การที่ข้ามีพันธะอยู่กับเจ้า มันทำให้ใจข้านะไม่สงบ
ขอให้เจ้าแน่ใจเถิดว่า ลุงจะรักเจ้าด้วยความจริงใจ ให้การศึกษากับเจ้าอย่างเต็มที่
อันวิชาความรู้ตัวเจ้าก็มีอยู่แล้ว เมื่อไปอยู่กับท่านเศรษฐี เจ้าจงตั้งใจศึกษาเล่าเรียนให้ดีจะได้มีอนาคตและมั่นคง
ถ้าอาจารย์ตาเห็นสมควร กระผมก็ยอมขอรับ กระผมคงเป็นห่วง และคิดถึง ขอรับ
ถ้าหากเจ้าเป็นห่วงและอยากให้อาจารย์มีความสุข เจ้าก็ต้องทำตัวเป็นคนดีอย่าทำในสิ่งที่ชั่ว อย่าหลงเดินทางไปในทางที่ผิด ก่อนจะทำอะไรก็ต้องคิดให้ดี คิดให้รอบคอบนะ
ขอรับ กระผมจะจำและทำตามขอรับ ตำราพวกนี้ กระผมขอเอาไปศึกษาด้วยนะขอรับ
ได้สิ ข้ายกให้ อย่าศึกษาอย่างเดียวนะ แต่เองจะต้องเอาไปใช้ในชีวิตของเองด้วย
ขอรับ กระผมขอฝากชีวิตไว้กับคุณลุงนะขอรับ ได้โปรดเมตตาสงสารด้วยนะขอรับ กระผมจะทดแทนบุญคุณเมื่อมีโอกาสนะขอรับ
เออ เข้าใจฝากเนื้อฝากตัวซะด้วย ข้ามีหลานแล้วเว้ยโอ๊ตข้าไม่ต้องง้ออีกแล้ว <laughs> มา มาใกล้ๆลุงลูก เออ เออชื่นใจลุงจริงๆอ่ะ นี่
ขอบคุณขอรับ
ลุงให้ไว้แทนใจ ในความเป็นลุงเป็นหลานกันนะ
ขอบคุณขอรับ
เฮ้ย โอ้ย โอ้ย
ทันไรก็ถอดสร้อยคอทองคำให้มัน วันหลังมีอะไรก็ให้มันหมด สมบัติของพ่ออ้วนน่ะมีมากมายไม่มีวันหมดละมั้งถึงได้หาทายาทมาเพิ่มมาแย่งสมบัติลูกหลานของตัวเอง
แม่เยือนก็พูดเกินไป เด็กตัวแค่นี้จะเอาอะไรไปจากเราได้ เลี้ยงเอาไว้บุญเลี้ยงไว้ใช้สอยเธอแม่เยือน
นี่แหละมันหอกข้างแคร่ พ่ออ้วนอ่ะหัวงอกจะหมดหัวอยู่แล้ว ยังไม่มีหัวคิด
ใคร แม่เยือนว่าใครไม่มีหัวคิด
ฉันจะว่าใครได้ก็ต้องจากพ่ออ้วนนั่นแหละ
ก็ว่าบ่าวไพร่
ไม่ต้องมาทำเฉยๆนะ เรามีไข่ขวัญนะเป็นหลานสาวเดินเดียวเด็กผู้ชายเข้ามาเลี้ยง แล้วถ้าเกิดโตไปไม่ต้องมาระวังกันตายเลยเหรอ งามหน้า
คิดอะไรไปไกลถึงโน่นคิดมากไปหรือเปล่าแม่เยือน มันสองคนนี้ยังเด็กอยู่นะพูดอย่างนี้เท่ากับชี้โพงให้กระรอกนะแม่เยือน เฮ้ย ไม่เป็นไรนะลูก
เวรกรรม เวรกรรมจริงๆสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม ดังคำพระพุทธองค์ทรงตรัสไว้ ไม่มีใครหนีกรรมพ้น
พวกเองจะทำอะไรน่ะ
จะมากวาดเรือนเจ้าค่ะ
ถูด้วยเจ้าค่ะ
<laughs> วางไม้กวาดกับผ้าไว้นั่นแหละ แล้วก็ไปตามไอ้เด็กนั่นมาให้ข้า มันจะมาอยู่มากินโดยที่ไม่ทำอะไรให้เปลืองข้าวสุกเป็นไปไม่ได้ ไปตามมันมา
เจ้าค่ะ พี่โอ๊ต พี่โอ๊ต ท่าทางจะไม่ค่อยดีแล้วล่ะ
มีอะไรหรือแม่พร
ก็นายผู้หญิงนะสิ
มีอะไรก็พูดมาเถอะนะฉันรับได้
ก็นายหญิงให้น้ำมาเรียกพ่อกดนะสิ
อ๋อได้จ้า
เดี๋ยว ที่บนเรือนนั้นพ่อโกรธ
อ๋อจ้านะฉันไปละ
นายผู้หญิงให้ไปทำอะไร
ก็ให้ไปกวาดเรือนถูเรือนแทนพวกฉันทั้งสองคนนะสิ
ฮะ
เด็กตัวแค่นี้จะไหวหรือ
เดี๋ยวไปดู
นี่ อยู่บ้านเขาจะมานั่งกินนอนกินแบบนี้ไม่ได้นะต้องช่วยเขาทำงานบ้านด้วย ควายมันยังช่วยไถนาเลย นี่ไม้กวาดนี่แล้วก็นี่ผ้า กวาดบ้านแล้วก็ถูบ้านให้สะอาดด้วย ต่อไปนี้ งานกวาดบ้านถูบ้านแกต้องขึ้นมาทำทุกวัน ข้าไม่อยากให้บ่าวไพร่มันขึ้นมาจุนจ้านบนเรือน แล้วแกก็ต้องรีบขึ้นมาทำด้วยอย่าโอ้เอเพราะว่าแกมีงานที่จะต้องทำอีกเยอะ
ขอรับ
ขอรับอะไร
ขอรับนายผู้หญิง
รีบทำอย่าอ้อเอ ไอเด็กสัญจร